สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เรามี ข้อมูล นะที่จะมาพูด เพื่อสร้างความเข้าใจ ในขั้นตอนของการทำงานของทีมงานของกระผมเต่านินจา ว่าเราทำงานกันอย่างไร เรามีขั้นตอนกันอย่างไร ในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งคนไทยและก็คนชาติพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ้านหนองปล้อง นะฮะ หมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ขั้นตอนที่เราได้ไปดำเนินการมาเนี่ยนะฮะว่ามันเป็นอย่างไร ดังนั้นเราไม่ได้ไปขัดแย้งกับใคร เราไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร ยกเว้นว่าใครอยากเป็นศัตรูกับเราเราก็พร้อมที่จะเป็น นะฮะ นั่นคือ อุดมการณ์ของเรา เราทำเพื่อประชาชนมากว่า สามถึงสี่สิบ ปี นะครับ เราไม่เคยไปสร้างปัญหาให้กับประชาชน แต่ เราจะเป็นตัวกลางในการประสานงาน ระหว่างประชาชนกับรัฐ ถ้าหน่วยงานใดก็ตามนะที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ แต่ถ้าหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยนะฮะ ทำงานในลักษณะของการปกปิดหรือการ ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงแน่นอนฮะเราชน นะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะมาลำดับขั้นตอนแล้วก็เหตุการณ์ ในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านหนองปล้อง หมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางให้ฟังครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล และก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กระทบมาถึงผมเต่านินจา ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปกระทบใครนะฮะ แต่เขาเองพยายามที่จะตีชิ่ง พยายามที่จะกระทบเรานะทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปหวังผลประโยชน์ใดๆเลยทั้งจากอดีต มาจนถึงปัจจุบัน และก็นำไปสู่อนาคต ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงจะมาลำดับขั้นตอน ในการทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามระบบระเบียบนะ ของกฎหมายทุกประการ เพื่อที่จะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟังกัน และก็จะได้หูตาสว่าง ส่วนใครที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เราไม่ได้มายหรอกครับ เราไม่ได้วอรี่ ใครเก่งก็ว่ากันไปนะถ้าใครทำตามกฎหมาย อันไหนถูกอันไหนผิดก็ว่ากันไป นั่นคือข้อเท็จจริง ด้วยเหตุนี้นะฮะวันนี้ผมจึงมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอน ในการที่เราช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านหนองปล้อง ไปฟังครับ ว่ารายละเอียดที่แท้จริงเป็นอย่างไร สำหรับขั้นตอนการร้องขอความเป็นธรรมชาวบ้านบ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ หลังจากที่ได้เคยมีเรื่องมีราวในการฟ้องร้องกันมาครั้งหนึ่งแล้ว เราได้มีการช่วยเหลือ ต่อมาเงียบหายไปนะฮะ เสร็จแล้วเรื่องนี้ก็ มีการมาร้อง เรียนที่เรานะเราก็เดินเรื่องให้ตามลำดับดังนี้ครับ หนึ่ง อันเนื่องมาจากเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหตุการณ์บ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เกิดขึ้นเนื่องจากกรณีที่มีหอพัก นะ แห่งหนึ่ง ได้มีการร้องเรียนทางนายกเทศบาลเมืองเขลางนครว่า มีผู้ประกอบการทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กนะเกิดเสียงดังนะรำคาญ จึงได้ไปมี การร้องเรียนไปยังเทศบาล โดยนายกเทศบาลเมืองเขลางนคร ท่านก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการตรวจสอบดูแล และก็แก้ไขไปเป็นลำดับแรก ทุกอย่าง ก็น่าจะจบลงด้วยดี แต่ก็ปรากฏว่าจากนั้นนะฮะ ต่อมานะ ทางหอพัก จึงได้ทำเรื่องฟ้องต่อศาลปกครองเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยบรรยายฟ้องว่า บุคคลดังกล่าวประกอบกิจการเกี่ยวกับเหล็ก ว่าได้สร้างได้ปลูกสร้างอาคารทับทางสาธารณประโยชน์ ฟังดีๆนะครับ ได้ฟ้องบอกว่า ผู้ประกอบอาการตรงนี้ได้มีการสร้างปลูกสร้างอาคารทับทางสาธารณประโยชน์ นะ จึงได้ฟ้องทางนายกเทศบาลเมืองเขลางนครว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อันเนื่องมาจากว่าทำไมไม่ให้คนคนนี้หรือคนกลุ่มนี้ออกจากพื้นที่ทางสาธารณประโยชน์ นะครับ เมื่อศาลได้รับคำร้องนะครับ ข้อที่สี่ โดยคำสั่งศาลปกครองนะฮะเมื่อได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว ศาลปกครองลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก สรุปคือ ให้ผู้ประกอบการเรื่องอาชีพทำเหล็กและบุคคลอื่นๆที่บุกรุกทางสาธารณประโยชน์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสองสอง แห่งพระราชบัญญัติปกครองท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ตามประมวลกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีอาญานะครับขออภัย แห่งพระราชบัญญัติปกครองท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบกับข้อ หก วรรคหนึ่งให้บุคคลที่ถูกฟ้องและบุคคลอื่นๆออกจากทางสาธารณประโยชน์นับจากมีคำสั่งศาลนะครับ หลังจากที่ศาลได้รวบรวมข้อมูลเอกสารต่างๆข้อเท็จจริงทั้งหมดจึงมีคำสั่งนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ปรากฏว่า ได้มีการประชุมนะ เรียกชาวบ้านทั้งหมดมาประชุมกันที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน แล้วมีการแจ้งว่า ทางเทศบาลจะเอารถแบ็คโฮมารื้อถอนหากใครไม่ออกจากทางสาธารณประโยชน์ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด อันเนื่องมาจากว่าได้มีการยื่นเรื่อง ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง และศูนย์ดำรงธรรมก็ชี้ว่า แม้จะอยู่มาเป็นร้อยปีก็ต้องรื้อ นะครับ เนื่องจากว่าไปทับที่ทางสาธารณะ นะครับ นั่นคือข้อเท็จจริงนะครับเนื่องจากว่า ชาวบ้านได้ ไปอยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะอย่างแท้จริง นะครับ หก จากนั้นชาวบ้านบ้านหนองปล้องหมู่ห้ากลุ่มหนึ่งจึงได้รวมตัวกันเดินทางมาพบเต่านินจาเพื่อที่จะขอร้อง ให้พาไปร้องเรียนที่กรุงเทพมหานคร ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เราก็เดินทางเข้ากทมกัน ไปถึงของเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อไปถึง จึงได้เข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม หลังจากนั้น เราก็ได้ประสานกับผู้ใหญ่ของเราท่านหนึ่ง ทางผู้ใหญ่ของเราก็ประสานทางท่านทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะทำงานของกระทรวง หลายฝ่าย ซึ่งท่านก็ได้ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็รับเรื่อง นะฮะ ได้สอบถามผู้ร้องนะครับ ในการเดินทางไปในครั้งนี้โดยมีทั้งหมดด้วยกันสามเรื่อง เรื่องแรกเลยคือเรื่องบ้านหนองปล้อง หมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เรื่องที่สองเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการเซ็นค้ำประกันของแบงค์แบงค์หนึ่งนะครับและเรื่องที่สามเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ หลังจากนั้นท่านได้รับเรื่องเสร็จท่านได้สั่งการให้ทาง ดี เอส ไอ เป็นผู้ดำเนินการต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งๆที่คดีนี้ ไม่เข้าข่ายในกรณีที่ ดี เอส ไอ จะตรวจสอบด้วยซ้ำแต่ท่านก็ให้ความเมตตา ให้เป็นตัวแทนในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เจ็ด หลังจากกลับมาจากการไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมที่กทมแล้ว เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ก็ได้รับหนังสือจากทางเทศบาลเมืองเขลางนครระบุว่า ให้รื้อถอนออกจากทางสาธารณประโยชน์ภายใน เก้าสิบ วัน นะครับเพราะการที่ไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยอันเนื่องมาจากกลัวว่าวันที่ สามสิบ เมษายน ตามที่ได้มีการประชุมกันเนี่ยเขาเกรงว่าจะถูกรถแบ็คโฮมารื้อบ้านจึงได้ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีใคร ดังนั้นเมื่อกลับมานะฮะ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ก็ได้รับหนังสือจากทางเทศบาลเมืองเขลางนครระบุว่า ให้รื้อถอนออกจากทางสาธารณประโยชน์ภายใน เก้าสิบ วัน หากยังไม่มีการดำเนินการใดๆจะมีความผิดตามมาตรา เก้า และมาตรา หนึ่งศูนย์แปด ทวิ ฐานบุกรุกสาธารณประโยชน์สมบัติของแผ่นดินจะมีความผิดต้องระวางโทษไม่เกิน สาม ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับหากดื้อแพ่งไม่ยอมออกนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเมื่อมีคำสั่งศาลปกครอง ระบุมาชัดเจนว่า ผู้ถูกร้อง คนแรกนะฮะที่มีข้อพิพาทกับทางหอพัก นะซึ่งทำเสียงดัง ทางหอพักก็ร้องไปยังเทศบาลเทศบาลก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลแก้ไขปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจจึงมีการร้องศาลปกครอง ว่าบุคคลคนนี้ กับพวกนะได้มีการ ยึดเอาที่หรือสร้างบ้านอาคารทับที่ทางสาธารณประโยชน์นะที่ต้องใช้ร่วมกัน ดังนั้นจึงมีคำสั่งให้ทางเทศบาลดำเนินการแก้ไขหากไม่แก้ไขก็จะมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ด้วยเหตุดังกล่าวทาง เทศบาล จึงได้มีการออกหนังสือแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหมด สามสิบหก แปลง สี่สิบเอ็ด ครอบครัว ที่บ้านหนองปล้อง บอกให้ออกจากการรุกพื้นที่สาธารณประโยชน์นะถ้าไม่ออกก็จะมีความผิดดังกล่าว แปด <coughs> จากนั้นกลุ่มผู้ร้องนะเมื่อได้รับหนังสือเสร็จก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยทางกระทรวงยุติธรรมเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงยุติธรรมได้โทรมาแจ้งผู้ร้อง นะ บอกให้ไปพบเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่จังหวัดเชียงใหม่ คือ ดี เอส ไอ ภาคห้า และก็ได้นำหนังสือหรือเอกสารที่ทางเทศบาลออกมา ในการออกคำสั่งให้รื้อถอนออกไปภายใน เก้าสิบ วัน ส่งไปให้ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เป็นการส่งเอกสารคำร้องเพิ่ม เก้า เมื่อทาง ดี เอส ไอ ทราบเรื่องนะและได้รับหนังสือจากกระทรวงยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็ลงบ้านลงมาตรวจสอบ ข้อเท็จจริง ที่บ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ โดยมีการพาเดิน โดยมีการชี้ว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่ทางสาธารณะ พื้นที่ใดเป็นที่อยู่อาศัยนะครับและก็มีกลุ่มใดบ้างที่ได้ออกไปเป็นบางส่วน ให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ สิบ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ทางกระผมเต่านินจา ด้วยความปรารถนาดี ได้ไปประชุมชาวบ้าน ที่ศาลาดังกล่าวศาลาประชาคมดังกล่าว เพื่อชี้แจงเรื่องการรื้อออกจากทางสาธารณประโยชน์ และชี้แจงให้เห็นความผิด ต่อการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีการสร้างอาคารบ้านเรือนลุกล้ำเข้าไปในเส้นทางสาธารณะ เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดและคำสั่งของเทศบาล ที่ให้ดำเนินการภายใน เก้าสิบ วัน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาทางคดีฐานบุกรุก นั่นก็หมายถึงว่าเราไม่ต้องการที่จะ ให้ชาวบ้านดื้อแพ่งอยู่ไปจนครบ เก้าสิบ วันตามคำสั่งศาล หรือตามคำสั่งของเทศบาล หากไม่ออกภายใน เก้าสิบ วันเมื่อครบกำหนดทางเทศบาลก็ต้องดำเนินการแจ้งความเอาผิด นะจากนั้นก็จะมีการจับกลุ่มแล้วก็มีการส่งขึ้นศาล ก็จะมีการสั่งรื้อถอนนะคดีก็จะเป็นดังที่ผมได้กล่าวไว้แล้ว นั่นคือปัญหาที่จะเกิดกับประชาชน ซึ่งทางเทศบาลเองก็ไม่ต้องการที่จะไปรังแกประชาชนนะ แต่ทางเทศบาลเองก็จะต้องดำเนินการหากไม่ดำเนินการเทศบาลก็จะมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นนะครับ ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะงานนี้ก็มีคุกมีตาราง ดังนั้นเขาจึงต้องดำเนินการ ตามที่ ศาลปกครองชี้ นะทางเทศบาลจึงออกคำสั่งให้ออกจากพื้นที่ภายใน เก้าสิบ วันเราไปชี้แจงด้วยความหวังดี เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิบเอ็ด จากนั้นได้มีชาวบ้านจำนวนสิบห้ารายจากทั้งหมดสามสิบเอ็ดแปลงสี่สิบเอ็ดครอบครัว ได้ทำการรื้อถอนออกจากทางสาธารณประโยชน์เป็นที่เรียบร้อย นั่นก็แสดงให้เห็นว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิบห้ารายหรือสิบห้าครอบครัวเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครอง ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของ เทศบาลเมืองเขลางนคร ที่เป็นไปตามระบบระเบียบและก็ข้อของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ ส่วนที่เหลือ ก็แล้วแต่ นะอันนี้เราไม่ว่ากัน สิบสอง ดังนั้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางชาวบ้านทั้งสิบห้าราย ได้นำเอกสาร ภาพถ่ายพร้อมรายละเอียดของแต่ละ ครอบครัวทั้งสิบห้าราย นำมามอบให้กับทางทีมงานของกระผมเต่านินจา เราก็ได้ทำหนังสือชี้แจง หรือแจ้งไปยัง นายกเทศบาลเมืองเขลางนคร และทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เพื่อทราบ นะ พร้อมรายละเอียดภาพถ่ายพื้นที่ที่รื้อถอน เป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองและคำสั่งของเทศบาลเมืองเขลางนคร ว่าทั้งสิบห้ารายนี้มิได้ดื้อแพ่ง นะแต่ประการใด สิบสาม ส่วนที่เหลือนั้นไม่ทราบเจตนาในการทำตามคำสั่งศาล และคำสั่งของเทศบาล เนื่องจากพยายามที่จะไม่ยอมรื้อถอนออกจากทางสาธารณประโยชน์แต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้เมื่อถึงกำหนด เก้าสิบ วันก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นั่นก็เป็นเรื่องของเขานะฮะ เราช่วยแล้วเราบอกแล้วเราอธิบายความแล้ว บางคนบอกว่า อ้าวจะให้เรารื้อออกจากทางสาธารณะไหนล่ะหนังสือรับรองว่าเมื่อออกจากทางสาธารณะแล้วจะได้เอกสารจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะ ผมก็อยากบอกว่า ถ้าคุณจะถามอย่างนี้ คุณต้องถามตัวคุณก่อน ว่าคุณได้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลและเทศบาลแล้วหรือไม่ และใครจะใหญ่กว่าคำสั่งศาล ไม่ว่าใครก็ตามในประเทศนี้ จะต้องอยู่ภายใต้ คำสั่งศาลด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่านายกรัฐมนตรีหรือขอทาน นะครับ แต่ใครอยากจะใหญ่อยากจะชนอยากจะดื้ออยากจะแพ่งก็แล้วแต่ นะฮะตรงนั้นเราไม่ว่า และเราก็ ไม่ได้ตำหนิ นะแล้วแต่ความพอใจ สิบสี่ การเดินทางในการช่วยเหลือชาวบ้านบ้านหนองปล้องหมู่ห้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในครั้งนี้และครั้งที่ผ่านมา ในหลายปีที่ผ่านมา ไม่มีการเรียกร้อง ขอเงินใดๆทั้งสิ้น และไม่เคยขอเก็บเงินค่าใช้จ่ายแต่ประการใดแม้แต่บาทเดียว นี่คือทีมงานที่เราทำงาน เราไม่ได้ต้องการที่จะไปขอเงินหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะเราถือว่า เขาก็เดือดร้อนอยู่แล้ว ถ้าเราต้องไปขอเงินเขาเป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าอะไรก็ตามเนี่ยนะ มันก็เท่ากับว่าเราไปสร้างภาระเพิ่ม ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนหรือเป็นการไปสร้างปัญหาให้กับประชาชนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงออกมาสรุป แบบนี้ ผลสรุปที่แท้จริงในการช่วยเหลือในครั้งนี้และขอยืนยันให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและประชาชนทุกกลุ่ม นะได้ทราบว่า ทาง ดี เอส ไอ เองก็ไม่เคยทำหนังสือมอบให้หน่วยงานใดไปดำเนินการแทน นะฟังดีๆนะครับ ใครก็ตามที่ไปแอบอ้างบอกว่า ดี เอส ไอ นะได้ทำหนังสือแจ้งให้กับคนคนนั้นหน่วยงานนั้นหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปดำเนินการแทนนั้นแทนนั้นไม่มี หากมีใครแอบอ้าง และมีพยานหลักฐานครบถ้วน นะทาง ดี เอส ไอ จะดำเนินคดีทันที และก็ขอกระซิบบอกนะ ตอนนี้เรามีหลักฐานบางส่วนที่มีทั้งคลิปเสียง และเอกสารการเก็บเงิน ซึ่งทางกระผมเต่านินจาและทาง ดี เอส ไอ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น นะครับ เราไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของการเก็บเงิน เราไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของการที่จะไปให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องมาลำบากทุกข์ยาก ในเรื่องของการหาเงินในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ สิบห้า เวลานี้เรื่องทั้งหมด ดี เอส ไอ และเทศบาลกำลังเร่งสรุปอยู่ แต่รอให้ครบตามคำสั่งศาล และทางเทศบาลชี้แจงให้ออกจากพื้นที่สาธารณะภายใน เก้าสิบ วันเสียก่อน จึงจะดำเนินการตามกฎหมายหรือตามขั้นตอนอื่นๆต่อไป นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ เราทำงานตามระเบียบเราทำงานตามขั้นตอน และเราทำงาน ไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้ใคร ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกล่าวหาใคร ไม่ได้ไปกล่าวหาหน่วยงานใด แต่เป็นการทำงานตามระบอบตามขั้นตอน และก็ยังช่วยเป็นปากเป็นเสียง ลงไปพูดลงไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้รับรู้รับทราบข้อกฎหมายอีกด้วย พี่น้องที่เคารพครับ ดังนั้นวันนี้กระผมเต่านินจาจึงจำเป็นต้องออกมาชี้แจงเป็นข้อข้อเพื่อให้ท่านเข้าใจว่าคำสั่งศาลนั้นสำคัญที่สุดนะดังนั้นทางเทศบาลจึงออกหนังสือนะแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ออกจากทางสาธารณะ และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันจบเรียบร้อย ค่อยมาเดินกันต่อไปว่าที่ชาวบ้านอาศัยอยู่นี้สมควรจะออกเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรนั่นคือขั้นตอนต่อไปแต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เพราะเดี๋ยวนี้ท่านทำตามคำสั่งศาลคำสั่งเทศบาลกันแล้วหรือยังอย่าถามว่าใครจะเป็นผู้ค้ำประกันเพราะคำสั่งศาลนั้นเป็นตัวชี้บ่งอย่างชัดเจนอยู่แล้วถ้าคนฉลาดมีสมองเขาจะคิดได้ยกเว้นคนที่ดื้อรั้นอวดดีอวดเก่งจะคิดไม่ออกและในที่สุดก็จะมีคดีความตามมาอย่างแน่นอนครับ